เจออยู่ฝั่งตรงข้ามนะ
Marked a location.
ใช่ใช่อยู่หินนี่แหละ ยังไงมันก็ต้องข้ามฝั่ง
เข้าวงเถอะ
อืม
เข้าวงมา
เข้าวงเข้าวงวงอยู่ใกล้ๆเรา
มันขี่รถไปแล้วอ่ะ
ไปเข้าวงกัน
มันขี่รถไปบ้านนู้นอ่ะบ้านท้ายเนินอ่ะ
Marked a location.
อุ๊ยไอ้เหี้ยข้างหลังยิง
เดี๋ยวสโมกให้
เพื่อนระวัง ในวงมันยิงมา AW หามเลยอ๋อ
รถเราทำไมไปจอด <laughs> โอ้ยเข้ายังไงวะ
หัวแตก
โอ้ยรถเราอะ
Marked a location.
รถเรา รถเราเข้าไม่ได้ใช่ไหม
รถจอดอยู่ไหนล่ะ
โอ้เพื่อนจอดอย่างนี้ไงมันค้างเพื่อนจอดค้างไว้
ต้องสโมกวิ่งเข้าไปแล้วอ่ะ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ขึ้นรถดีกว่า เดี๋ยวจะขึ้นไปบนเขาเลย ไปกระหน่ำมันยิงไปกระหน่ำยิงบนเขาดีกว่าเร็วเร็วเร็ว อุ้ยหมอกกูหายหมอกหาย
มันอยู่บนเขานั่นแหละ
เดี๋ยวไปยิงจากข้างบนลงมา
Marked a location.
มีเหรอ
ร้อยร้อยร้อย ขอบคุณกระสุน
มีหัวมีหมวกโอเคมีหมวกให้ฉันก็โอเค
อยู่บ้านอยู่บ้าน ไม่ล้มว่ะ ตรงนี้นะ เมื่อกี้อะ บ้านตรงบ้าน
Marked a location.
อุ้ย
มันไปไหนแล้ววะ
ตายหมดไหม
ไม่ มันอยู่ในวงอ่ะ ไปเข้าวง ไม่ได้
อย่าเพิ่งนะเราเบิดยัดเข้าไปอย่าเข้าไป แป๊บนึงแป๊บนึง มีคนมาชุบเราได้ปะ สีชุบได้ชุบอย่าล้มนะ ชุบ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 โอเค ค่อยๆเล่นไป
ทันเหรอ
ทันทันทัน 5 4 3 2
ไหนวะหลังก้อนหินเหรอ
ใช่ใช่ อย่าล้มนะอย่าล้มหมดนะ มันเหลือ3ตัว
เอน็อกหนึ่ง มันน็อกหนึ่งแล้วอะไม่เข้าเหรอ
ระเบิด ระเบิดระเบิดยัดระเบิด
มันน็อกตัวหนึ่งแล้วนะ น็อกอีกหนึ่ง
ยิงมัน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 
เอ
กินไก่เลย อ้าว UMP
ชาวรัฐชาวบ้านเขาเนี่ยนะ
ไม่ได้ลาด
แล้วก็ดูนอนนอนนอนให้ช่วยอีกอ่ะ
ยิงด้วยตัวเอง <laughs> ยิงด้วยตัวเองยิงด้วยตัวเอง